สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดน ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ผมดำริศวิริยกุลครับ
ครับ
เรามีข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมานำเสนอทุกวันนะครับ
ใช่ครับ
ให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกที่ชมทาง TGN นะครับได้รับชมกัน
ใช่ครับ
วันนี้สาระแรกเริ่มที่คุณอ้นก่อนครับ
ครับ สาระแรกนะครับ วันนี้เริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ คุณพานุพลรักแต่งาม รายงานภาพพระสงฆ์นิกร นครลอสแอนเจลิสนะครับ รัฐแคลิฟอร์เนียและใกล้เคียง ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี ร่วมงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่วัดไทยนครลอสแอนเจลิสกันอย่างเนืองแน่นนะครับ ในงานจัดให้มีโรงทานตรวจสุขภาพ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลงานวันพ่อแห่งชาติ จากนั้นร่วมพิธีถวายพานพุ่ม ถวายพระพรชัยมงคล โดยมีนายเจษฎากตเวทินนะครับ กงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส กล่าวนำถวายพระพร จากนั้นร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และสดุดีมหาราชาเป็นที่ปลาบปลื้มปิติยินดีแก่ทุกคนครับ
ต่อไปไปที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ คุณณัฐพันธ์ตรีเมฆรายงานมานะครับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์รานะครับ ได้จัดงานเลี้ยงรับรอง แล้วก็ งานวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณศาลาไทยสถานเอกอัครราชทูตนะครับ โดยมีนายมาริสเสงี่ยมพงศ์เอกอัครราชทูตและนาง เมลิสาฮึสแมน รองอธิบดีกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศออสเตรเลียนะครับ ร่วมเป็นประธานในงาน นางสาวณัฐลาวลีโพสีทอง เป็นผู้ขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงชาติออสเตรเลียในงานนะครับ โดยมีนางสาววรังคณาพฤกษาโรจนกุลบรรเลงไวโอลิน มีคณะทูตานุทูตเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน
ครับ ช่วงนี้ก็จะมีงานเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั่วโลกมานำเสนอกัน
ครับ
นะครับ
ช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับยังสนทนากับแขกรับเชิญต่อเนื่องครับอยู่กับคุณสิทธิพลจิตภูมิศักดิ์ครับสวัสดีครับพี่แดงครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับอย่างที่เกริ่นไว้ในเทปต่อเนื่องนะครับเทปที่แล้วนะครับพี่แดงเนี่ยก็คือว่าอยู่ในเดนมาร์กเนี่ยมานานนะครับเป็นทั้งเจ้าของร้านอาหารแล้วก็เจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยต่างแดนด้วยนะครับหนังสือพิมพ์เนี่ยเรานำเสนอข่าวเฉพาะเดนมาร์กหรือเปล่าพี่หรือว่าสำหรับคนในยุโรปทั้งหมดเลย
คนในยุโรปทั้งหมดฮะ
ครับอืม
ก็คือ เรามีโอกาสที่จะสื่อให้อยากสื่อหมายว่าอยากสื่อให้คนไทยในชุมชนไทยในยุโรปเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวซึ่งกันและกัน
ครับ ความเป็นไปของคนประเทศต่างๆนะครับอืม
ว่า ครับผมว่า เราเพราะเราไม่อยากให้ ชุมชนไทยเราเนี่ยรับรู้แต่ข่าวจากเมืองไทย
ครับอืม
อยากจะให้รับรู้ความเคลื่อนไหวพวกเราด้วยกันเองด้วยเรื่องใกล้ตัวเรากลับไม่รู้
ครับ อืม
บางทีเนี่ยที่วัดมีงานอะไรบางคนยังไม่รู้เลย
อื
แต่พอเรานำเสนอเขารู้อ๋อวัดมีงาน
ม ครับ
เมื่อไรจะมีอีก
อืม
จะไปร่วมบอกวัดเขาจัดเป็นกิจกรรมทุกปีอย่างงานกฐินอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับอืม
ใช่ไหมล่ะ
เพราะว่านี่นั่นก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่แจกฟรีด้วย
ถูกต้องฮะ
นะครับแล้วก็มีสปอนเซอร์อะไรเข้ามาช่วยเหลือการบินไทยต่างๆนะครับที่มาช่วยสนับสนุนการทำหนังสือนี้นะครับก็แหมเป็นดีมากผมดูแล้วมีตั้งอังกฤษเยอรมันโอ้มีหลายประเทศเลย
ครับ ครับ ครับผม
ออกบ่อยแค่ไหนครับหนังสือพิมพ์นี้
ก็ใหม่ๆก็ออกเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้ง
ครับ ครับ
ต่อมาว่าไม่ไหว
ไม่มีคนทำไม่มีคนช่วยใช่ไหมฮะอืม
ใช่ถูกต้องฮะอย่างงานเราก็งานเราก็มากเราก็เหนื่อยเราก็เออทยอยออกสองเดือนบ้างสองเดือนกว่าบ้างจะไปเละจะ
ครับ อืม ครับแต่ก็ยังฟรีอยู่ทุกวันนี้ยังฟรีอยู่นะครับอีกกิจกรรมหนึ่งนะซึ่งบอกโอ้โหคนนี้เป็นคนที่กิจกรรมเยอะมากพี่เรียนรามคำแหงทางไกลด้วยใช่ไหมครับเรียนที่นี่นะครับทุกวันนี้ครับคุณผู้ชมพี่แดงเนี่ยก็กลายมาเป็นตัวตั้งตัวตีคนช่วยประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยเป็นยังไงบ้างครับที่นี่มีคนสนใจเรียนเยอะไหมฮะที่
ยังฟรีอยู่ฮะ ถูก ครับผม ครับผม ตอนนี้ลูกศิษย์มหาลัยรามคำแหงที่เดนมาร์กก็ประมาณเกือบยี่สิบคนครับ
อืมครับ
ที่ศึกศึกษาระบบทางไกลอยู่
ครับอืม
สอบสอบที่สถานทูตไทย
อือฮึที่สถานทูตที่เดนมาร์กเนี่ยนะครับอือฮึอ่าอย่างนี้ดีกว่าครับแม้เนื่องจากเวลาเรามีน้อยนะครับให้พี่แดงช่วยฝากถึงชุมชนไทยดีกว่านะครับโดยเฉพาะเรื่องการเรียนการศึกษาว่าถ้าเกิดสนใจอยากจะมาเป็นนักศึกษารามด้วยเนี่ยพี่แนะนำเลยครับ
ที่เดนมาร์กครับผม ครับก็คืออยากจะเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเอ่อถ้ามีโอกาสนะครับเราอยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ยพัฒนาศักยภาพตัวเรา
อืมโอ้เยี่ยมมากครับ
ในต่างแดนนะให้เราทันเท่าทันกับเหตุการณ์ปัจจุบันโลกหรือว่าได้เรียนรู้หลายๆอย่างในต่างประเทศแล้วปรับระบบวิชาการประเทศเราเนี่ยเข้ากับระบบฝรั่งเนี่ยเราจะเป็นคนทันสมัยอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ อืม ครับ อืมและต้องบอกเลยว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน
ถูกต้องฮะ
นะใครก็เรียนได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ
ถูก ถูกต้องครับถูกต้อง
แหมนะสนทนากันต่อเนื่องสองเทปนะครับได้ความรู้มากมายเลยต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราครับพี่แดงนะครับคุณสิทธิพลจิตภูมิศักดิ์ขอบคุณพี่แดงมากครับครับครับ
ครับสวัสดีครับผม
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ในคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนานั้นท่านเน้นเรื่องการให้มาก พระพุทธองค์เคยตรัสเอาไว้ว่าทาทามาโนปิโยโหติ แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ทำไมผู้ให้จึงเป็นที่รัก ก็เพราะว่าการให้นั้น คิดจะให้ก็มีความสุข ขณะให้ออกไปเราก็มีความสุข ผู้รับเขาก็มีความสุข ครั้นได้ให้ไปเรียบร้อยแล้ว เรามาหวนระลึกนึกถึงการให้ที่เราได้ให้ออกไป ก็เป็นกิจกรรมที่นำมาซึ่งความสุข ฉะนั้นเราอาจจะให้จบไปแล้ว แต่หวนระลึกนึกถึงการให้ของเรา เราก็ปรีเปรมอิ่มเอมใจที่เราได้บำเพ็ญตนเป็นผู้ให้ ฉะนั้นการให้จึงมีความสุขในสามกาละ นั่นคือก่อนให้ก็มีความสุข ขณะให้ก็มีความสุข ให้ไปแล้วก็ยังคงมีความสุข ถ้าเราเป็นผู้ให้เราจะกลายเป็นบุคคลที่มีแต่ความสุข และเหนืออื่นใดเราจะกลายเป็นที่รักของคนรอบข้างเรา ใครอยากเป็นที่รักของใครต่อใคร ก็ขอให้บำเพ็ญตนเป็นบุคคลแห่งการให้
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมก็ยังอยู่กับท่านอธิบดีกรมการกงสุลนะครับคุณธงชัยสาสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีเรื่องราวที่ต้องคือคนถามมาเยอะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องญี่ปุ่นคราวที่แล้วเกี่ยวเรื่องวีซ่า เข้าเมืองไปท่องเที่ยวเนี่ยท่านอธิบายไปแล้วแต่ตอนนี้มีปัญหาที่ที่ตามมามากมายคือมันพอเปิด เข้าไปเที่ยวญี่ปุ่นสิบ สิบสี่วันโดยไม่ต้องวีซ่าเนี่ยก็เป็นช่องทางหากินของแก๊งต่างๆแก๊งแก๊งหลอกลวงแรงงานแก๊งเอาเอาคนบอกจะเอาคนไปทำงานแล้วก็ไปปล่อยลอยแพเนี่ยณปัจจุบันจริงๆมีเหตุการณ์อย่างนี้ไหมครับ
ครับก็ประการแรกขอตอบว่ามีแล้วนะครับการหลอกลวงเช่นนี้ผมก็อยากจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามาตรการยกเว้นวีซ่าของญี่ปุ่นนั่นนะ
ครับ ครับ
เขาให้แค่สิบสี่วัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องไม่ทำงาน
ครับ
นะครับ อันนี้ขอย้ำก่อนนะครับ แล้วก็ขอเรียนว่าเนี่ยเราก็สถานทูตเองก็รายงานเข้ามาแล้วว่า มีกลุ่มคนไทยหลายกลุ่ม
ครับ
ที่มีนายหน้า
ครับ
นะฮะไปบอกไปหลอกว่าเดี๋ยวนี้ไปญี่ปุ่นไม่ต้องมีวีซ่าแล้วยกเลิกวีซ่า
ครับ
ใช้คำว่ายกเลิกวีซ่าไปเลย แล้วก็อาจจะนึกว่าไปเหมือนไปเชียงใหม่
ครับ
นึกว่าไปอุบลหาดใหญ่แล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับ
ครับ
นะครับ อันนี้อันนี้ท่านต้องตระหนักนะครับว่า เขายังไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับก็ให้ไปท่องเที่ยวแค่ สิบสี่ วัน และที่สำคัญเนี่ยผมอยากจะเรียนเพื่อความเข้าใจของ พี่น้องคนไทยว่าการไปทำงานที่ญี่ปุ่น
ครับ
โดยที่มีนายหน้ามาบอกว่าไปทำได้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
ครับ
อย่าเชื่อเด็ดขาดนะไม่มีทางนะครับ
ครับ
ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ เพราะหนึ่งญี่ปุ่นไม่มีกฎหมายให้แรงงานต่างชาติเข้าไปทำงาน
ครับ
ดังนั้นท่านไม่ว่าใครจะบอกมาบอกท่านว่าตอนนี้วีซ่าฟรีแล้วยกเลิกไปแล้ว แล้วก็เนี่ยเป็นโอกาสที่จะไปทำงานได้ แล้วก็เรียกเงินท่านไม่ถูกนะครับ
ครับ
เรียกสองแสน
ครับ
เรียกสามแสนเพราะว่านึกว่าเงินเดือนในญี่ปุ่นแพงก็เรียกตามค่านายหน้า
ครับ
อันนี้ผมยืนยันว่าหลอกลวงทั้งสิ้นนะครับ เวลามีคนถามว่าทำไมแล้วมีบางคนไปทำงานที่ญี่ปุ่นได้ เขาไม่เรียกว่าไปทำงานนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าไปฝึกอบรม
ครับ
อันเนี้ยกฎหมายญี่ปุ่นเปิดการฝึกอบรม ทีนี้ท่านจะฝึกอบรมได้อย่างไร ท่านก็ต้องเป็นพนักงานบริษัท
ครับ
ในประเทศไทยก่อน
ครับ
ไม่ใช่ท่านทำงานไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนการไปไต้หวัน
ครับ
ไม่ใช่เหมือนการไปอิสราเอลหรือเกาหลีใต้นะครับ
ครับ
ท่านต้องมีสังกัดในประเทศไทยก่อน แล้วก็เอาง่าย ๆว่าที่ท่านสังกัดอยู่นั้นน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องมีบริษัทญี่ปุ่นเป็นหุ้นส่วน
ครับ
หรือเป็นเจ้าของ
ครับ
แล้วเขาถึงจะส่งพนักงานของเขาเนี่ย ไปทำงานที่ญี่ปุ่น
ครับ
ภายใต้ชื่อว่าการไปฝึกงาน
ครับ
ก็จะอยู่ได้ปีสองปีสามปี แล้วแต่จะตกลงกันแต่ไม่เกินสามปีนะครับ อันนี้อันนี้ขอเรียนไว้เลยว่า ถ้ามีใครมาบอกท่าน ว่าโอ้ยวีซ่าฟรีแล้วไปเลยเอามาสองแสนเอามาสามแสนเราจะไปหางานให้ในราคาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ครับ
เป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้แล้วก็อย่าเชื่อนะครับ ไม่มีทางแล้วท่านก็จะโดนอย่างที่ผมเล่า
ครับ
เมื่อครั้งก่อนนะครับว่าไปถึงงานก็ไม่มีทำเงินก็เสียไปแล้วสองแสนสามแสน
ครับ
นะครับ ท่านจะทำอย่างไร กลับก็ไม่ได้
พอโดน
ก็จะโดนตำรวจญี่ปุ่นจับ
ครับพอจับ
จับแล้วก็เป็นเรื่องแล้วก็ท่านจะไม่มีโอกาสเข้า เงินก็เสียฟรี
ครับ
งานไม่มีแน่นอน
ครับ
นะครับ ล่าสุดที่สถานทูตไทยรายงานมาเนี่ย
ครับ
หลอกไปห้าคน คนบางคนก็สองแสนบางคนก็สามแสนก็เรื่องใหญ่สำหรับพี่น้องคนไทยในต่างจังหวัด
ครับ
นะครับก็ก็ขอเรียนเลยว่าอย่าเลยนะครับสำหรับสุภาพสตรีนั้นท่านก็ต้องดูดีๆนะครับว่า
ครับ
แรงงานอย่างที่ผู้ชายทำก็ไม่มีให้ทำ
ครับ
นะครับเมื่อท่านไปทำงานแอบแฝงอยู่ก็เป็นเรื่องเสี่ยง แต่ถ้าท่านไปโดยไม่มีวีซ่าแล้วท่านคิดจะไปทำงานเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ย้ำเลยนะว่า
นะครับ
ญี่ปุ่นไม่ไม่เปิดให้แรงงานต่างชาติเข้าไปทำงาน
ครับ
แต่ไปในลักษณะการฝึกอบรมหรือแลกเปลี่ยนกันความรู้กัน
ครับเอาเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ถ้า ถ้าท่านได้ยินว่าจะไปทำงานอย่างน้อย ถ้าท่านเขาแล้วเขาบอกว่าไปโดยไม่ต้องวีซ่าอันนี้หลอกแน่นอน
ครับผมอันนี้เป็นคำ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นวิธีเช็คง่ายๆ
ครับ
ถามว่าจ่ายเงินไปสองแสนแล้วจะไปยังไงเขาบอกว่าไปเลยโดยไม่ต้องวีซ่าอันนี้หลอกพันเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ยืนยันแต่ถ้าเขาบอกว่าต้องไปขอวีซ่าต้องนู่นตรงนี้ท่านก็ติดตาม
ครับ ครับ
ติดตามสถานการณ์ไปว่าเป็นอย่างไรแล้วถ้าไม่แน่ใจท่านก็ไปถามที่กระทรวงแรงงาน
ครับ
ถามที่กระทรวงการต่างประเทศที่กรมการกงสุลได้เราก็จะช่วยท่าน
ครับ
ตรวจสอบว่าสิ่งที่ท่านจะไปนั้นเนี่ย ถูกต้องไหมอะไรไหมเราก็จะช่วยท่านเต็มที่ครับ
ครับเป็นคำยืนยันจากท่านอธิบดีกรมการกงสุลนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีกรมการกงสุลนะครับคุณธงชัย ชาสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
Amazing Thailand always amazes you.
เข้าสู่ช่วงประเทศต่างแดนครับท่านผู้ชมครับเริ่มคุณอ้นครับ
ครับ ครับปฏิทินแรกนะครับเริ่มที่ประเทศเยอรมนีนะครับนางดัชนีเฟลเชอร์นายกสมาคมทาราพร้อมด้วยกลุ่มเครือข่ายสตรีไทยในยุโรปนะครับได้จัดการประชุมประจำปีของสมาคมทาราที่เมืองมิวนิกมีสมาชิกไปร่วมประชุมกันอย่างคึกคักนะครับ
ครับมาสู่ประเทศที่สองนะครับนายไปที่ประเทศออสเตรเลียนะครับนายมาริส เสงี่ยมพงษ์เอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราพร้อมภริยา ให้การต้อนรับและเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำแก่นายชาญเชาชัยานุกิจรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับณทำเนียบเอกอัครราชทูตในโอกาสเดินทางไปเยือนประเทศออสเตรเลียอย่างเป็นทางการครับ
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารนะครับอยากจะให้ทางรายการนำเสนอส่งมาได้ที่ ไทยโอเวอร์ซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม ครับ
พร้อมวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube พิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย